สวัสดีครับ FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมทนายเดชานะครับ ก็นะในภาวะวิกฤตนะครับที่มีการทัวร์ลงอะไรต่างๆมากมายกรณีผมไปให้คำปรึกษากฎหมายกับลูกความ นะครับก็อาจจะเป็นครูจุ๋มบ้างโรงเรียนสารศาสตร์บ้าง นะครับก็อาจจะทำให้FC บางท่าน นะครับไม่สบายใจรู้สึกผิดหวังก็ ขออภัยด้วยนะครับผมเองก็จะทำหน้าที่ของผมในการที่จะให้ความรู้ทางกฎหมายกับพี่น้องประชาชนต่อไป นะครับท่านใดที่นะครับอยากสนใจเกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมาย นะครับหรือวิเคราะห์ข่าวเด่นคดีดังก็ยังคงสามารถติดตามได้นะครับก็ต้องกราบขออภัยหาก ท่านใดที่ผิดหวังนะครับแต่ผมก็จะทำหน้าที่ของผมต่อไปนะครับก็ทุกกำลังใจที่ส่งมายังผมนะครับทาง inbox จำนวนมาก นะครับพี่น้องสื่อมวลชนและเพื่อนสนิทมิตรสหายต่างๆมากมายที่ให้กำลังใจผมนั้นก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านส่วนคนที่ด่าผมวิจารณ์ผมอะไรต่างๆนะครับก็ตามสบายนะครับผมก็ไม่ได้ว่าอะไรฮะเข้าใจท่าน นะครับในยามที่วิกฤตแล้วก็มีทัวร์ลงมาที่เพจทนายคลายทุกข์จำนวนมากนั้น นะครับก็ผมก็ยังมี เพื่อนแท้หลายคนที่ให้กำลังใจผม นะครับมากมายก็ไม่อยากไปเอ่ยชื่อเขาเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะได้รับผลกระทบไปด้วย นะครับผมก็เชื่อมั่นทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้ทำอะไรที่มัน ได้รับความเสียหายแต่อย่างใดก็ประกอบวิชาชีพทนายความไปเรื่อยๆนะครับและเพจนี้ก็จะให้ความรู้กับประชาชนต่อไปทุกวัน นะ จะมีการวิเคราะห์ข่าวเด่นคดีดังการเมืองอะไรเหมือนเดิมครับ นะผมก็จะสู้ต่อไป นะครับแล้วก็นะอะไรที่ผ่านมาถ้ามันเป็นเรื่องของการตัดสินใจที่ผิดพลาดก็ต้องกราบขออภัยพี่น้องประชาชน นะครับส่วนใครจะให้อภัยผมหรือไม่ก็เป็นสิทธิ์ของท่านแต่ผมจะสร้างคุณงามความดีต่อไปให้ความรู้ทางกฎหมายต่อไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ